สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการหาผลบวกจำนวน 3 จำนวนค่ะ ตอนที่ 2 นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอของสสวทกันไปแล้วนะคะ ครูจะทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีการทดกันก่อนนะคะ ทบทวนกันนิดนึงค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ 354 บวก 283 เท่ากับเท่าใด วิธีการบวกเราก็คือต้องตั้งบวกก่อนถูกไหมคะ ให้ตรงหลัก เราก็จะมีหลักอะไรคะ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ 354 ถูกต้องไหมคะ3 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลักสิบ 4 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นเติมเครื่องหมายบวก แล้วก็ใส่ตัวบวกลงไป ให้ตรงหลักเหมือนกันนะคะ 2 อยู่ในหลักร้อย 8 อยู่ในหลักสิบ 3 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มทำการบวกนะคะ โดยเริ่มจากหลักไหนก่อนคะ หลักหน่วยนั่นเองหลักหน่วยของเราตอนนี้ตัวตั้งเป็น 4 ค่ะ 4 บวกด้วย 3 เป็น 7 นั่นเอง ต่อไปเราไปบวกกันต่อที่หลัก 10 ค่ะ 5 นะคะ บวกด้วย 8 นะคะ 5 บวก 8 เป็นเท่าไหร่คะ 5 บวก 8 เป็น 13 เราตั้ง 3 แล้วทดไป 1 ในหลักถัดไป จากนั้นเราไปบวกหลักร้อย โดยบวกตัวทดด้วยนะคะ 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 637 นั่นเองค่ะ นักเรียนพอยังจำได้ใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาบวกจำนวนถึง 3 จำนวนกันค่ะ แต่หลักการก็จะคล้ายๆกัน เหมือนกับการบวก 2 จำนวนนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ 213 บวกด้วย 26 บวกด้วย 54 เราจะสามารถบวก 3 จำนวนได้อย่างไร เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ตั้งหลักนะคะ มีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย จากนั้นนะคะ เราก็วางตัวตั้งไปก่อนค่ะ ตัวตั้งก็คือตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือจำนวน 213 นั่นเอง 213 จะวางเป็นบรรทัดแรกนะคะ 2 อยู่ในหลักร้อย 1 อยู่ในหลักสิบ และ 3 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นตัวบวกตัวที่ 2 ค่ะ คือ 26 ค่ะ 2 อยู่ในหลักสิบ 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ และตัวบวกอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือตัวที่ 3 มีจำนวนที่ 3 เข้ามาค่ะ นั่นก็คือ 54 54 เราวางในบรรทัดที่ 3 เลยค่ะ 5 อยู่ในหลัก 10 4 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเราทำอย่างไรคะ เมื่อเราวางหลักให้ตรงกันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเริ่มบวกได้เลย โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเหมือนกันค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลักหน่วยของเราค่ะ เป็นอะไรคะ 3 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 ค่ะ เราจะต้องบวกทั้ง 3 จำนวนนี้นะคะ ห้ามทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไปนะคะ 3 บวก 6 จะได้ 9 ถูกต้องไหมคะ และ 9 บวกอีก 4 ค่ะ จะได้เป็น 13 เมื่อได้ 13 เราก็ตั้ง 3 ที่หลักหน่วยและทดไป 1 ที่หลัก 10 ค่ะ นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ อีกครั้งนะคะ ขั้นตอนแรกเราบวกที่หลักหน่วยก่อนเหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้เราจะมีถึง 3 จำนวนบวกกัน ถูกต้องไหมคะ นั่นก็คือในหลักหน่วยตอนนี้มี 3 บวกด้วย 6 และบวกด้วย 4 ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนก็เอา 3 บวก 6 ก่อนนะคะ แล้วค่อยบวก 4 อีกทีนึง 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 เราวาง 3 ไว้ที่หลักหน่วยและทดไปอีก 1 ที่หลัก 10 ค่ะ นี่คือขั้นตอนที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เรามาบวกกันที่หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ของเราตอนนี้นะคะ มีตัวทดด้วยคือ 1 ค่ะ มีตัวตั้งคือ 1 มีตัวบวก 2 จำนวนคือ 2 และ 5 ค่ะ เราจะต้องเอาทั้งหมดนี้มาบวกกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวทดเลยนะคะ 1 บวก 1 เป็น 2 ค่ะ 2 บวกอีก 2 ค่ะ เป็น 4 ค่ะ แล้ว 4 บวกอีก 5 ค่ะ เป็น 9 นั่นเอง ง่ายไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เรามาบวกกันที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเรามีตัวตั้งเป็น 2 ค่ะ แต่ตัวบวกไม่มีเลย ฉะนั้นเราดึง 2 ลงมาได้เลยค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ นั่นก็คือ 293 นั่นเอง 213 บวก 26 บวก 54 เท่ากับ 293 นั่นเองค่ะ นี่คือหลักการบวกจำนวน 3 จำนวนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ 379 บวกด้วย 247 บวกด้วย 355 นะคะ มีทั้งหมด 3 จำนวนเอามาบวกกัน วิธีการแรกก็คือทำยังไงคะ ให้เราเนี่ยวางจำนวนทั้ง 3 จำนวนให้หลักตรงกันนะคะ เริ่มต้นที่ตัวตั้งตัวแรกก่อนคือ 379 ถูกไหมคะ 379 วางก่อนเลย 3 อยู่ในหลักร้อย 7 อยู่ในหลัก 10 และ 9 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ 247 ค่ะ วางในบรรทัดที่ 2 ค่ะ 2 อยู่ในหลักร้อยค่ะ 4 อยู่ในหลัก 10 นะคะ 7 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ และบรรทัดที่ 3 ค่ะ คือ 3 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลัก 10 และ 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นเราเริ่มบวกได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากหลักไหนก่อนคะ ถูกต้องค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนั่นเองทำยังไงคะ เราก็เริ่มบวกตั้งแต่ 9 ตัวตั้งเลยถูกต้องไหมคะ 9 บวก 7 และบวก 5 ค่ะ เริ่มบวกไปทีละบรรทัดนะคะ 9 บวก 7 ก่อนค่ะ 9 บวก 7 ได้เท่าไหร่คะ 9 บวก 7 เป็น 16 ถูกต้องไหมคะ 9 บวก 7 เป็น 16 และบวกอีก 5 ค่ะ 16 บวกอีก 5 เป็น 21 ค่ะ 21 21 เขียนยังไงคะ 2 กับ 1 ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราต้องวาง 1 ลงไปในหลักหน่วยค่ะ และทด 2 ในหลัก 10 ค่ะ ดูดีๆนะคะ 9 บวก 7 บวก 5 ได้คำตอบเป็น 21 นะคะ ดังนั้นเราต้องวาง 1 ในหลักหน่วยนะคะ และทด 2 ไปยังหลัก 10 ค่ะ 21 นะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ บวกกันในหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ของเราตอนนี้นะคะ มีตัวทดคือ 2 ค่ะ ตัวตั้งคือ 7 บวกด้วย 4 และบวกด้วย 5 ค่ะ เราต้องบวกจำนวนทั้งหมดนี้เลยถูกต้องไหมคะ เริ่มต้นจากตัวทดเลยค่ะ 2 บวก 7 ก่อนค่ะ 2 บวก 7 เป็น 9 นั่นเอง 9 บวกอีก 4 ค่ะ เป็น 13 ถูกต้องไหมคะ 13 บวกอีก 5 ค่ะ 13 บวกอีก 5 เป็น 18 นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องวาง 8 ในหลัก 10 และทด 1 ไปในหลักร้อยนะคะ นักเรียนพอจะได้ไหมคะ ไปขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ ต่อไปค่ะ ในหลักร้อยค่ะ บวกกันในหลักร้อย ตอนนี้มีตัวทดด้วยคือ 1 แล้วก็ตัวตั้งคือ 3 บวกด้วย 2 และ 3 ค่ะ เราก็เอาจำนวนทั้งหมดมาบวกกันค่ะ 1 บวก 3 ได้ 4 ค่ะ 4 บวกอีก 2 ค่ะ เป็น 6 ค่ะ 6 บวกอีก 3 เป็นเท่าไหร่คะ 9 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ 379 บวก 247 บวก 355 เท่ากับ 981 นั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ ในการทดข้อนี้เนี่ย ปกติเนี่ย ตอนที่เราบวกกันแค่ 2 จำนวนนะคะ มันจะมีการทดแค่ 10 ถึงแค่มากสุดแค่ถึง 19 หรือว่าหลัก 10 มีแค่ 1 ถูกต้องไหมคะ แต่คราวนี้เนี่ยนักเรียนสังเกตนะคะที่หลักหน่วย 9 บวก 7 บวก 5 มีค่าถึง 21 เลยนะคะ ฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินว่าเราต้องทด 1 ทด 1 แต่มันไม่ทด 1 เสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราบวกได้จำนวนใด อย่างเช่นข้อนี้ 9 บวก 7 บวก 5 เราบวกกันแล้วได้ 21 นะคะ 21 เขียนยังไง หลัก 10 คือ 2 หลักหน่วยคือ 1 ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราต้องวาง 1 ในคำตอบที่หลักหน่วย และทด 2 ไปในหลัก 10 นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะ เวลาทดเนี่ยไม่จำเป็นต้องทด 1 เสมอไป ถ้าจำนวนที่เราบวกมาเป็นเลขอะไร เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราได้หาผลบวกจำนวนถึง 3 จำนวนโดยการตั้งบวกนะคะทำได้โดยการนำจำนวนเนี่ยทั้ง 3 จำนวนมาวางให้ตรงหลักกันนะคะ จากนั้นนำมาบวกกัน โดยเราเริ่มจากหลักไหนก่อนคะ หลักหน่วยก่อน แล้วค่อยไล่ไปหลักสิบหลักร้อยเรื่อยๆนะคะ นักเรียนสังเกตดีๆ และบวกเลขดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมาฝากนักเรียนเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 54 ค่ะ หน้า 54 นะคะ แค่หน้าเดียวนะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ